สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะ วันนี้นะครับ ผมมาเล่นเกม Roblox นะ อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า bladball ครับ วันนี้ ผมจะมาแชร์ trick เล็กๆน้อยๆนะ จากประสบการณ์ที่ผมเล่นนะ แล้วชนะบ่อยมากฮะ ว่าเป็นยังไงครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ คือผมเล่นสไตล์ตั้งรับนะทุกคนนะ เน้นสไตล์เอาตัวรอด เพื่อจะได้ที่หนึ่งนะทุกคน ก็คนที่เล่นเก่งอยู่แล้ว ก็ไม่เป็นไรฮะ ผมอยากบอกคนที่เพิ่งหัดครับ ว่า ควรจะเล่นแบบไหนในการที่เราเนี่ย จะไม่ตายไว จะได้ที่หนึ่งนะทุกคน เล่นแบบ save ตัวเองที่สุดนะทุกคนนะ โอเคครับ ไปชมกันเลยครับทุกคน ที่ผมจะบอกวิธีการเล่นนะทุกคน ในห้องปกตินี้เนาะผมจะเล่นแบบว่า save ตัวเองนะทุกคน คืออย่างนี้นะ เห็นไหม ถ้าบอลมาอย่างนี้ผมจะไม่อยู่ใกล้เขาเลยนะ ผมจะอยู่ห่างเลย แล้ว map แบบเนี้ยที่มันมีอุปสรรคเนี่ย เช่นต้นไม้บางเนี่ย ผมจะไม่อยู่เลยนะทุกคน มันมองยากนะ คือเราพยายาม หาจุดที่มัน ยังไงล่ะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มันมองบอลได้สะดวกฮะทุกคนแบบ มุมมองมันโอเคฮะ แมปใหม่เนี่ยมันก็เล่นยากนะเนี่ย แมปเนี่ยผมยอมเลยอะ นี่ฮะ ถือว่าเป็นแมปปรับเซียนได้นะ แมปเนี่ยมองยากมาก สำหรับคนที่หัดคีย์บอร์ดก็หัดคีย์บอร์ดไปนะฮะ ไม่ผิดหรอกฮะ แต่ผมเนี่ยก็หัดใช้เมาส์เนาะ ผมถนัดเมาส์ให้ทุกคน ผมจะกดคีย์บอร์ดเฉพาะตอนที่ว่าบวกกันใกล้ๆนะ กด F ใช่ปะเวลาเรา ตีใช่ไหมตรงคีย์บอร์ดอะ แต่ผมถนัดเมาส์มากกว่าฮะทุกคน มันจังหวะมันโอเคกว่านะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปพะวง ตัวที่ว่าเดินหน้าถอยหลังเนาะ เวลาคลิกเมาส์อ่ะ โอเคฮะ ก็ บางคนก็บอกว่ากดชิปแล้วกด F เนี่ยแล้วก็กด F หรือว่ากดเมาส์พร้อมกัน ผมว่าไม่เกี่ยวนะ แล้วแต่คนถนัดนะ ผมคลิกเมาส์อย่างเดียวนะทุกคน ผมไม่เคยกด F กับเมาส์พร้อมกันเลยนะ เชื่อไหมฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าความเชื่อนั้นมันมาจากไหนนะ แต่ผมกดคลิกซ้ายอย่างเดียวนะ คลิกขวาเอาไว้มองมุมมองอย่างเงี้ย คลิกขวานะ อย่างเงี้ย เนี่ย ส่วนคลิกซ้ายก็ตีบอลฮะ มันก็เล่นได้นะ ผมก็ไม่รู้ว่ากด F กับกดเมาส์พร้อมกันมันจะเป็นยังไงนะ ผมไม่เคยกดฮะ เพราะผมหัดมาอย่างนี้นะ สำหรับคนที่เล่นเก่งแล้วก็นี่นะฮะ ก็ไปยืนตรงกลางได้นะ แต่ผมยังถือว่าผม ไม่ถนัดนะ คือ เหมือนเราไปเสี่ยงฮะ นี่ฮะ เกมอาจจะจบเร็วเนาะ หมายถึงว่าเกมที่เราเล่นนะฮะ แมตช์ที่เราเล่นอ่ะมันจะจบเร็ว คือเพราะว่าในแรงค์อ่ะมันเน้นอันดับใช่ไหม ถูกไหมฮะ เราก็พยายามให้ อยู่ได้ที่หนึ่งนะทุกคนนะ ว่าในแรงค์เนี่ย ถ้าได้ที่หนึ่งมามันก็8แต้มเนาะ มันก็สูงนะ เหมือนเราฆ่า8ตัวฮะ ถูกไหมฮะ ผมก็อยู่งี้ฮะ จะไม่เข้าใกล้ใครเลยนะ เพราะว่าโอกาสที่เราตีบอลเนี่ย ตอนที่เราอยู่ใกล้คนอื่นเนี่ยมันยากนะเห็นไหมอย่างเงี้ย ผมก็วิ่งหนีนะ อย่างเงี้ย อันนี้ก็ แบบนี้ก็มองง่ายฮะ นี่ฮะ นี่ฮะถ้าเราไม่รีบนะ เราอยู่ได้นะ ตรงเนี้ย คือคนตรงกลางเนี่ยฮะ สังเกตนะ เขาเก่งจริงนะฮะ แต่ว่าโอกาสที่เขาจะตายก็สูงนะ แล้วโอกาสที่เขาจะคิวได้ก็สูงเหมือนกันเห็นไหมฮะ ก็โอเคอย่างเงี้ย คือจังหวะมัน 50-50 เยอะฮะ ตรงกลางนะ อันนี้เรามอง3มุมมองเนาะ ซ้ายขวาแล้วก็ข้างหน้าเนาะ แต่คนตรงกลางนะฮะ ต้องมองหลังด้วยนะ ทุกคน เนี่ยผมก็ขยับหนีละ ผมรู้แล้ว เขาจะเล็งผมละ คนขวามืออ่ะ ก็ใครที่ชอบเล่นเทคนิคแบบผมนะ ก็เอาไปลองใช้ด้วยฮะ ใช้คู่กับ skill ดึงบอลก็ได้นะ แล้วแต่คนชอบ skill ไหนนะ อันนี้ผม แล้วแต่เลย แต่ผมว่า skill ดึงบอลเนี่ยมันโอเคสุดละสำหรับผมนะ คือผมยัง ถือว่าตัวเองเป็นมือใหม่อยู่นะ แต่ผมจะมาแชร์ trick เฉยๆฮะ ว่ามันโอเคนะ อย่างนี้นะ มันโอเคนะ เนี่ยต้องมองบอลฮะ เห็นไหมฮะ อยู่ใกล้บอลก็โอกาสยากฮะ รับบอลนะ ถ้าเราเจอ Reaper อย่างนี้นะ ผมจะพยายามตีบอลหนีก่อนนะ ตีบอลหนีแป๊บนึงนะ เพื่อให้เขาได้ไปฆ่ากันก่อนฮะ เราอันนี้เราฆ่าได้ก็โอเคไปฮะ แต่ถ้าเหลือกับ Reaper กับ3คนนะ ผมแนะนำให้เก็บ skill ไว้ใช้กับเขานะ หรือไม่ก็ตีบอลหนีให้เขาไปฆ่ากันก่อนนะ แล้วก็อยู่ห่างไว้ นะ คนนี้ผมก็ใช้ skill ดึงบอลเข้ามาคอยดูนะ เนี่ยดึงบอลกลับปุ๊บ เห็นไหมฮะ จังหวะเขาเสียฮะ อย่างเงี้ย เราได้ที่หนึ่งนะ ที่หนึ่งก็โหดนะ 8,000 คิวฮะ
เฮ้ยโมไอ้เหี้ยโมแล้วไม่ใช่แล้ว